สวัสดีค่ะ โค้ชเก๋จากเพจ Two Kids Fit Mom คุณแม่ลูกสองยังฟิตนะคะ วันนี้เก๋มี สี่ ท่าเบิร์นไขมันมาฝากค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะจะเป็นท่าที่เราจะสควอตลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราลุกขึ้นมาเราก็จะก้มตัวไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ เราจะทำท่านี้ไป ยี่สิบ วินาทีจ้า มาถึงท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองเราจะแทงเข่าแบบนี้เลย ทำด้านซ้ายเสร็จแล้วก็ทำด้านขวานะคะ ทำไปข้างละ ยี่สิบ วินาทีต่อเนื่องไปเลยจ้า ส่วนท่าที่สามนะคะ เราจะสควอตแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อยซ้ายทีนะคะ แล้วก็ลงไปสควอตแล้วก็ต่อยไปทางด้านขวานะคะ ทำสลับไปซ้ายขวาแบบนี้ ท่านี้ ยี่สิบ วินาทีเช่นเดียวกันจ้า มาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะ ท่าสุดท้ายเราจะสควอตแล้วก็กระโดดไปนะคะ แล้วก็เอามือซ้ายแตะไปที่ปลายเท้าด้านขวานะคะ แล้วก็สควอตกระโดด แล้วก็เอามือขวาไปแตะด้านซ้ายนะคะ ทำสลับกันซ้ายขวาแบบนี้ ยี่สิบ วินาทีค่ะ